คุณกำลังฟังพอดแคสต์คริสเตียนในซีรีส์รู้จักตัวเองจาก CAC Podcast สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์คริสเตียนในซีรีส์รู้จักตัวเองที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงความหมายของชีวิตมากขึ้น และเติบโตขึ้นเป็นสาวกที่เข้มแข็งขององค์พระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังคะในบรรดาสิ่งทั้งหมดที่พระเจ้าทรงสร้าง มนุษย์เท่านั้นที่ถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้า เป็นสิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรามีศักดิ์ศรี มีสติปัญญา มีจิตสำนึก มีศีลธรรม และนี่คือเป้าหมายสูงสุดที่พระเจ้ามีไว้สำหรับชีวิตของเรา คือการที่เรามีชีวิตที่เป็นเหมือนกับพระองค์ ดังนั้นนะคะ เป้าหมายของเราจึงไม่ใช่เพียงการมีชีวิต ที่มีเป้าหมายคือความสุขสบาย ความร่ำรวย การมีชื่อเสียง แต่เป็นการที่เรามีลักษณะชีวิตที่เป็นเหมือนกับพระเจ้า การมีลักษณะชีวิตเหมือนพระเจ้า พูดไปดูเหมือนเรื่องที่เป็นไปได้ยากใช่ไหมคะ แต่แท้ที่จริงแล้ว เราทุกคนสามารถที่จะมีลักษณะชีวิตแบบพระเจ้าได้ คือการที่เราเลียนแบบชีวิตของพระเยซู พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะสอนเราทั้งหลาย ให้เรามีลักษณะชีวิตที่เหมือนกันกับพระเจ้า แต่เราไม่สามารถสร้างลักษณะนิสัยของพระเจ้าด้วยกำลังของเราเองได้ แต่โดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้มีฤทธิเดชทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ให้เราทั้งหลายพึ่งพาพระองค์นะคะ ขอให้พระองค์เข้ามาช่วยเรา ให้เรามีความสามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงประทับอยู่ภายในผู้เชื่อทุกคน ดังนั้นเองเราจึงต้องร่วมมือกับพระองค์ ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเรา เมื่อเรายอมให้พระเจ้าทรงนำความคิดของเรา เราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในออกมาสู่ภายนอก พระเจ้าทรงประทานพระวจนะของพระองค์เพื่อสอนเราเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา นอกจากพระวจนะของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ยังทรงประทานคริสตจักรเพื่อเสริมสร้างเรา ดังนั้นชีวิตของเราจึงไม่สามารถขาดกับพี่น้องได้เลย เพราะพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้เราเติบโตเป็นเหมือนกับพระคริสต์มากขึ้น คุณผู้ฟังคะ การเป็นเหมือนพระคริสต์คือกระบวนการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นไม่ได้เกิดขึ้นทันที หรือเกิดขึ้นเอง แต่เป็นการพัฒนาไปข้างหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งการพัฒนาลักษณะชีวิตของพระเยซูต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาตลอดชีวิตที่เหลือของเรา และนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่พระองค์มีต่อชีวิตของเรา คือการที่เรามีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเราตั้งใจร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรา ก็สามารถที่จะมีลักษณะชีวิตที่เป็นเหมือนกับพระเจ้าได้ และในครั้งนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ